Hello everyone วันนี้มาเรียน blends กับคุณนุ่นนะคะ ซึ่ง blend เนี่ยคือคำควบกล้ำที่ออกเสียงพร้อมกันเป็นเสียงเดียวในหนึ่งคำ เราจะไม่ออกเสียงเป็นแยกคำนะคะ เราจะออกเป็นคำเดียวกันเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นคำควบกล้ำ ซึ่งคำควบกล้ำเนี่ยจะมี r l s อ่าเป็นตัวควบกล้ำนะคะ สีที่เราใช้คือสีเขียวนะคะ ตัว R blend ที่เราจะเรียนเนี่ยจะเป็นออกเสียงเป็น r ลักษณะปากเนี่ยจะจู และลิ้นเนี่ยอยู่บนเพดานของของปากเราอะช่องปากเรานะคะอ่าแล้วจะงอลิ้นไปข้างหลังก็ได้ และปากจะต้องจูด้วยนะคะ แล้วออกเสียงเป็น r r r ต่อไปให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตดูว่ามันจะมีสองตัว แต่เราจะออกเสียงแค่เสียงเดียวเป็น br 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 cr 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 dr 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 fr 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 gr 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 pr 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 tr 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 โอเค เดี๋ยวเด็กๆไปฝึกฝนกันนะคะ ต่อไปออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ นักเรียนสังเกตดูก่อน หนึ่งจุดเท่ากับหนึ่งเสียง สัญลักษณ์รูปยิ้มเป็นสระเสียงสั้น ตัวควบกล้ำหรือว่า R blend ของเราเนี่ยใช้สัญลักษณ์เป็นสีเขียว สระเป็นสีแดง ส่วนตัวสะกดเป็นสีดำนะคะ ออกเสียงตามครูได้เลย br a n brand cr a b crab pr a p prep br i g brick Tr I P trip. Fr O G frog. Pr O P prop. Dr A M drum. Gr A B grub. เอาละค่ะเด็กๆ ทบทวนบ่อยๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again. Goodbye.